ได้ข่าวว่าเทล skin ใหม่เข้าใช่ไหมอืมหกร้อยเก้าสิบเก้าคูปอง ถ้าเติมผ่าน Clever Pay ก็ห้าร้อยห้าสิบแปดบาท อืม จัดไปอย่าให้เสีย โอ้โห โอ้ โอ้ แม่เจ้า โอ้ ว้าว อีนี่นกแน่นอน
โหแกจะแรงเพื่อ คอร์พิมหากาบนักธนูแห่งมังกรขาว
คนนี้ไม่น่าจะมีผัว
ทำไมเหรอครับ
ดูยังไงมันก็นก
ไม่นกกระจอกก็ห่านแถวบ้านอ่ะ คล้ายๆนี้เลย
ประทานโทษนะคะมังกรขาวค่ะ ดูยังไงว่าเป็นนกอีก๋อยมังกรขาวบ้านนายแล้วบินผ่านสารคามอะฮะ
หนีไหนคะ
เออก็พอจะรู้อยู่นะว่าสัตว์ประจำถิ่นของสารคามคือมังกรขาว แต่ดูยังไงมันก็นกอีก๋อย
พี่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 แป๊บนึงพี่ลืมขายของ
อุ๊ยตายแล้วสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะคะก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay นะคะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยใช้แค่เป็น
เชียบ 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 เชียบ
ไอ ดี เท่านั้นค่ะจิ้มไปเลยที่ลิงก์ข้างล่างนะคะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เชียบ เชียบ แม่นแล้ว
ฮ่าเพจพ่อมด Clever Pay เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะอยากเติมตอนไหนจิ้มมาได้โอ
เติมเกมเนี่ยไอ้
ยใช่แล้วล่ะค่ะจิ้มมาได้เลย skin สวยๆราคาไม่แพง เทล เมื่อกี้ยอนเพิ่งโดนจิ้มมานะ เอาหน้าเอ่ออันไม่ใหญ่หรอกนิดเดียวไม่เจ็บเจ็บติดๆอ่ะมดกัด แผลของไอ้ทูเลนก็ยังไม่หายเลยนะ เอานะ ขอโทษนะยอนขอโทษจริงๆโอ้โห ดอกแรกไม่เท่าไหร่ไอ้ดอกหลังๆมาแล้วโอ้ยแสบไปทั้งสวงอุ้ยตายแล้วลืมบอกชื่อท่าไม่ตายไปเลยท่าไม่ตายที่ใช้ไปเมื่อกี้นะคะชื่อว่าเทพีมังกรเพีย
โอ้ยป้อมฉัน ไอ้ไอ้ไง มา โอ้ยอีกแล้ว
โรด โอ้โห นกกระจอกทิ่มเข้าตูดจะมีควายกระโดดเข้าใส่ชีวิต
และทำไมไอยอน อี พี นี้มันโดนบ่อยยังเลยวะ
และใครบอกว่าฉันนกยะดูนี่ผู้ชายวิ่งไล่อ้าวจะเอาอะไรมานกใช่ไหมล่ะแต่ขอโทษนะคะเกมมันคือเกมขอซอยนะคะซอยซอยจู
ดูยังไงก็นก
มังกรขาวค่ะขาวจั๊วเลยเนี่ยขาวขาวขาวมังกรขาวค่ะ
ดูยังไงก็นกกระจอกเพราะมังกรหนึ่งเดียวที่ฉันรู้จักคือบูอายไว้ดากอน
เดี๋ยวมึงเจอเอ็กโซเดียกู
และจะมาบอกว่าฉันเป็นนกได้ไงดูนี่ยะฉันวิ่งไล่ตามผู้ชายเลยอะนี่ไง
ใจ ฉันหนีวิ่งไล่ขอตายดีกว่าจ้าอี
เอา เอาเป็นกันไปได้
เห็นไหมสุดท้ายก็นก
ไม่เป็นไรเพราะผู้ชายมีเยอะค่ะถึงโปรทอนไม่เอาแต่ก็ยังมีพี่เอาไลออนอยู่ค่ะพี่ค่ะอะฮะ
ฮะ เฮ้ยนี่ไง โอ้ อี อี อีกินไม่ได้หรอก เป็นเกากินไก่ไม่ได้
เอาล่าสุดกูเป็นไก่ซะงั้นอะ
เป็นทุกอย่างที่ไม่ใช่มังกรขาว
อ่ะแถมให้อีกหนึ่งอย่างคือเป็นคนที่เขาไม่ได้รักด้วยอ่ะอ่ะเจ็บเจ็บจี๊ดเอากูต่อเองด้วยจบเองด้วยเป็นไงแหละตลกตลกพึ่งพาตัวเองอะ you know
ตลกบ้าตลกบออะไรพึ่งพาตัวเองว่าได้เล่นเองตบเองสนุกตายห่า
พี่โบทอนค่ะ
อีฉันด
โอ้โห
ี ฉันนี่
เจอท่ากูใส่ก่อนเลย
นี่ ยาดีไง เนี่ย
โอ้โหโคตรโหดไปทักผู้ชายโดนเขากระโดดจามหัว
งั้นขอมีหน้าก็ได้ค่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่านี่ไงบอกแล้ว
เยอะอ้าว
มีหน้าโจโลจองอะอยู่เนาะ
วายนก
เอองั้นก็ตัดจบแบบสวยๆเลยละกันค่ะสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามด้วยพรของ
นกเอี้ยง
มังกร ประทานโทษค่ะดิฉันไม่ใช่นกเอี้ยงแล้วเนี่ยนกสีขาวบ้านป้าแล้วก็นกเอี้ยงเหรอ
เออก็นกเอี้ยงไงที่โดนซาต้าบินผ่านหัวแล้วทำสังคังหกใส่เป็นสีขาวจั๊วเลยเห็นเปล่า
ล่าสุดเป็นนกลาดสังคังไปซะแล้วเป็นทุกอย่างยกเว้นมังกรจริงๆโคตรเนี่ย
ก็บอกแล้วว่ามังกรมีเพียงหนึ่งเดียวคือบูไอไว้ดากอน
หุบปากมังกรเพียงหนึ่งเดียวคือมังกรฟ้าของเบเบด
โอเคงั้นกูจองเต่าขนอง
งั้นหนูเอาหงแดงก็ได้ค่ะ
อีทีมกากแพ้แมนยูไปเจ็ดศูนย์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลับกันหรือเปล่าคะ
เอฟ ซี อบตหนองจอกซิตี้ครับ